โอเค สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาลทวะ และวันนี้เราก็มาอยู่กับการรีวิวไพ่ Cat Tarot กันเป็น part สุดท้ายกันแล้วนะครับ นี่เรียกว่ารีวิวกันแบบหมดไส้หมดพุงหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่ไพ่มันมีให้เลยนะครับ หลังจากนี้นี่ก็คือแทบจะสอนอ่านกันแล้ว ถ้าดูตั้งแต่แบบ 1-6 part รู้ความหมายของไพ่ทุกใบ รู้วิธีการเปิดนี่ก็คือไปใช้กันได้เลยนั่นเองนะครับ ก็ลองไปตามหามากันดูนะครับ เพราะว่าไพ่มันก็เป็นไพ่ที่น่ารักน่ารักดีนะครับ ความหมายก็ดีด้วย สามารถแปลไปได้หลายทางเนาะ ก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไพ่ Cat Tarot เนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็อาจจะมีไพ่สำรับอื่นมาเพิ่มเติม ก็ไว้เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ คือยังไงผมก็ซื้อแบบสนองความต้องการของตัวเองอยู่แล้วละไพ่แต่ละชุดจะมีนิสัย มีวิธีการเปิด มีความหมายที่แตกต่างกันไป เราก็เรียนรู้ถึงความหลากหลายของมันไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับไพ่สำรับเหรียญนั่นเองนะครับ เป็น Minor สำรับสุดท้ายแล้วเนาะ ก็ขอฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ไพ่ Suit of Pentacles หรือว่าไพ่สำรับเหรียญ ไพ่เหรียญที่แสดงอยู่นี้ มันจะแสดงด้วยอาหารและการดูแลรูปแบบต่างๆ ก็เป็นอย่างที่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องราวของความแข็งแรง สุขภาพ รวมถึงความร่ำรวยและการงาน มันจะเกี่ยวข้องกับธาตุดิน ที่บางครั้งนั้นก็แสดงอยู่ในไพ่ทาโร่ในรูปของเหรียญ ก็จะเป็นเรื่องราวประมาณนี้นั่นเอง เรื่องราวเกี่ยวกับการเงิน ความร่ำรวย และการงานเป็นสำคัญนะครับ มาเริ่มกันมา ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่หนึ่งนั้นเปรียบเสมือนการเริ่มต้นและของขวัญ ซึ่งแลดูจะเป็นเรื่องบังเอิญสักหน่อยนั่นเอง ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้ในแนวตั้งนั้น สิ่งที่ดีจะรออยู่ข้างหน้าอยู่แล้ว ความสุข ความเติมเต็ม อยู่แค่ว่าเราเอื้อมมือไปสู่สิ่งที่เราต้องการเท่านั้น ถ้าหากเรามีเป้าหมายใดเป็นพิเศษอยู่ มันก็เป็นช่วงเวลาที่ควรจะต้องขยับเขยื้อนไปหาสิ่งเหล่านั้น จงจำไว้เมื่อเรายื่นมือออกไปหาสิ่งที่เป็นของขวัญของเรานั้น ของขวัญน่ะมันไม่กัดเราหรอก ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้แบบกลับหัวนั้น มันก็คงเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องถอยออกมาจากความเป็นวัตถุนิยม ความคิดที่จะต้องการสิ่งใดๆ ก็คงจะต้องตีตัวออกห่างมาสักหน่อย โดยเฉพาะความโลภ เรานั้นตั้งมั่นไว้กับเป้าหมายหนึ่งเดียวมากเกินไปหรือเปล่า เราอาจจะมองข้ามมุมมองอื่นของชีวิตออกไป ที่ชีวิตด้านนั้นของเราอาจจะกำลังเจ็บปวดอยู่ก็เป็นได้ เราลองมองไปรอบๆ เราก็อาจจะเจอความสุขในด้านอื่นได้ไม่ยากนั่นเอง นี่ก็คือไพ่1เหรียญนะครับ ต่อมาไพ่2เหรียญ 2เหรียญนั้นเปรียบเสมือนทางเลือกที่กำลังปรากฏขึ้น บางครั้งอาจจะขัดแย้งกัน หรือว่าบางครั้ง มันก็ทำให้เรานั้นเลือกไม่ถูกนั่นเอง ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้ในแนวตั้งนั้น เรียกได้ว่ากระแสคลื่นนั้นกำลังจะเปลี่ยนทิศทางแล้ว และเรานั้นมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ เพื่อไปสู่จุดที่เราต้องการให้ได้ โบหรือเชือกในไพ่นี้เนี่ยดูแล้วก็เหมือนสัญลักษณ์ของ Infinity ที่หมายถึงความเป็นไปได้ในอนาคตที่มีอยู่มากมาย แต่ว่าก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่านี่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เครียดสักหน่อย เพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องดูพินิจพิเคราะห์การกระทำของเราให้ดี จะต้องมีสติมากๆ และไม่วอกแวก จงหาความสมดุลและก็หลบเลี่ยงความกดดัน ไม่จำเป็นจะต้องเร่งรีบในการที่จะตัดสินใจ หรือว่าทำข้อตกลงอะไรกันก็ได้ ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้แบบกลับหัวนั้น นั่นอาจจะหมายถึงเรานั้นกำลังใส่ใจสิ่งรอบข้างน้อยเกินไปหน่อย ด้วยความตั้งมั่นอาจจะหายไปซึ่งความมีระเบียบ การปล่อยใจมากเกินไป หรือความเข้มงวดมากเกินไป ความมีมาตรฐานที่สูงเกินไปนี้อาจจะต้องระวัง เพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่ใจในเรื่องการตั้งมาตรฐานของเราให้มันเป็นไปได้ และก็สูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ สถานการณ์อะไรต่างๆนั้นมันไม่คงทนถาวร เราจะต้องปรับตัวไปตามสถานการณ์นั้นให้ได้นั่นเอง นี่ก็คือไพ่2เหรียญ ต่อมาไพ่3เหรียญนะครับ รางวัลของเรานั้นขึ้นตรงกับความทุ่มเทของเราระหว่างทางที่ผ่านมา ไม่มากก็น้อยไปกว่านั้นนั่นแหละ ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้ในแนวตั้งนั้น มันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราที่นี่นั้นก็ถือว่าเหมาะสมอยู่ มันอาจจะไม่ได้ทำให้เรามองเห็นโลกภายนอกมากนัก แต่ว่ามันก็คุ้มค่าไอ้เจ้าลังกระดาษเนี่ยมันไม่ได้สร้างรูขึ้นมาด้วยตัวของมันเองสักหน่อย สุดท้ายแล้วคนก็จะเริ่มที่จะมองเห็นพรสวรรค์ของเรา แล้วก็ให้รางวัลแก่เรานั่นเอง แต่อย่างไรก็ตาม อย่าลืมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีของการที่จะมีทีมเวิร์กหรือว่าการศึกษาสิ่งใดๆเพิ่มเติม ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้แบบกลับหัวนั้น เราควรจะต้องโฟกัสไปที่งานใดงานหนึ่งที่เรากำลังทำอยู่ก็พอ เช่น การออกไปล่าเหยื่อ หรือการกำลังเจาะรูกับลังกระดาษนี้ ถ้าหากเราทำแบบนั้นคงจะไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำได้ง่ายกว่าอยู่ข้างๆกัน และเราอาจจะพลาดไปตอนที่เรานั้นตั้งมั่นในสิ่งที่เราทำ เมื่อเราหยุดและมองไปรอบๆ เราอาจจะเห็นรางวัลของสิ่งที่เราทำได้อย่างไม่ยากเลย ต่อมาคือไพ่4เหรียญนะครับ สิ่งที่เรากำลังตามหานั้น เราจะได้มันมาครอบครอง ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้ในแนวตั้งนั้น หลายๆอย่างนั้นก็ดูจะมั่นคงและปลอดภัยค่อยเป็นค่อยไป รางวัลของคุณนั้นก็อยู่ตรงหน้าแล้ว แล้วก็สอดคล้องกับสิ่งต่างๆที่อยู่ในโลกทั้งหมดเป็นเรื่องที่ดี จงจำไว้ว่าจงกอบโกยในสิ่งที่เราได้รับ อย่าไปกังวลกับอะไร เท่านั้นก็พอแล้ว ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้แบบกลับหัวนั้น ไพ่กลับหัวของสี่เหรียญเนี่ย มันถามเราอย่างอ่อนโยนว่าให้เรานั้นปล่อยสิ่งที่เรามีอยู่ไปจะได้ไหม มันไม่ใช่แค่ความไม่ปลอดภัยเท่านั้น แต่มันอาจจะหมายถึงสิ่งที่เราครอบครองอยู่จริงๆก็ได้ มันอาจจะหมายถึงการให้แบบเต็มใจ การบริจาคที่เป็นมากกว่าการที่เราแค่รับสิ่งต่างๆมา จงอย่าให้ความต้องการที่จะมั่งจะมีของเรานั้นนำพาให้เราพลาดโอกาสดีๆเหล่านี้ไป นี่ก็คือไพ่4เหรียญนะครับ ต่อมาคือไพ่5เหรียญ เหตุการณ์อะไรต่างๆนั้นเปลี่ยนไปแล้ว ความสบายอกสบายใจทางการเงิน มันอาจจะกลายเป็นอดีตไปแล้ว แล้วเราต้องทำอะไรกันล่ะ ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้ในแนวตั้งนั้น รูปภาพของไพ่5เหรียญเนี่ย มันไม่เคยจะเป็นอันที่ดีๆเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันก็ยังมีความสะดวกสบายอยู่ มันย้ำเตือนเรา ถึงภาวะอารมณ์ที่รับมือได้ยากที่โลกภายนอกนั้นจะถาโถมเข้ามาใส่เรา ความน่ากลัวของการที่จะต้องคุ้ยขยะเพื่อหาของกิน การนอนอยู่ในโรงรถหนาวๆ หรือว่าสิ่งอื่นๆในเส้นทางของแมวจร ซึ่งแน่นอนมันแปลว่าความหนักหนาสาหัส สิ่งที่เราควรจะต้องโฟกัส คือเรื่องเกี่ยวกับความมั่งมีที่เราหาได้จากความรักและการลงมือร่วมกัน ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้แบบกลับหัวนั้น ก็จงคิดว่าเป็นการตบบ่าจากไพ่ชุดนี้แล้วกัน ถ้าหากเรามองไปข้างหน้า เราก็จะมองเห็นคุณค่าอะไรต่างๆ ของสิ่งที่เราจะไป รวมถึงความกลัวต่อสิ่งนั้นด้วย เพราะฉะนั้นจงอย่ายึดติดกับอดีต ซึ่งมันอาจจะเข้ามาทำให้เรานั้นลืมเรื่องที่สำคัญไปจริงๆ อย่างเช่นปัจจุบันนั่นเอง จงมองไปที่ความสัมพันธ์ ซึ่งถือว่าเป็นตัวละครหลักตัวละครใหญ่ของสิ่งที่จะตามมา สิ่งที่สำคัญนั้นก็คือเรารู้สึกอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ นี่ก็คือไพ่5เหรียญ ต่อมาเรามาดูไพ่6เหรียญกันนะครับ 6เหรียญนั้นคือการมีมากมาย จงอย่าลืมว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นความช่วยเหลือมากมายจากผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้ในแนวตั้งนั้น นี่มันเป็นไพ่ของท้องที่เต็มอิ่มด้วยซ้ำ เรานั้นได้รับสิ่งต่างๆจากผู้อื่นมากมาย และมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องแบ่งปัน อะไรก็ตามที่เราสามารถแบ่งปันได้ ความเอื้ออาทรนั้นจะนำพาให้เกิดความเอื้ออาทรของผู้อื่นอีกมากมาย เพราะฉะนั้นจงให้ไปเถอะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดๆก็ตาม ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้แบบกลับหัวนั้น แน่นอนเราก็ยังได้รับสิ่งต่างๆอยู่ดีนั่นแหละ แต่ด้วยอะไรบางอย่างนั้นเราไม่สามารถถือครองมันไว้ได้นาน จงระวังถ้าหากว่าเราละสายตาจากรางวัลเหล่านั้น มันก็อาจจะหลุดออกจากมือเราไปได้ หรือมันอาจจะมาจากการที่เราเห็นตัวเองเป็น self-center เป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งมากเกินไป นั่นก็อันตรายเช่นเดียวกัน จักรวาลที่อยู่รอบตัวเรานั้นให้สิ่งต่างๆแก่เรา แล้วก็ดึงสิ่งต่างๆกลับคืนไปนั่นเอง ต่อมาคือไพ่7เหรียญนะครับ นั่นแหละคือความฉลาด ไม่ใช่ว่าแมวทุกตัวจะเอาขนมออกมาจากของเล่นแมวได้สักหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถือว่าเป็นแมวตัวที่ฉลาดนะเนี่ย ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้ในแนวตั้งนั้น สิ่งที่เราลงมือทำลงไป มุมมองของเราหรือโฟกัสสมาธิของเรานั้น จะทำให้เราได้รับรางวัลอย่างแน่นอน ซึ่งนั่นทำให้เราพึงพอใจ ตอนนี้สิ่งต่างๆมันอาจจะดูไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่าง แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นและน่าแก่การไล่ตามไป จงก้าวไปข้างหน้าเถอะ และมันจะตอบแทนเราอย่างดี ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้แบบกลับหัวนั้น มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องรอจังหวะสักหน่อย แล้วก็กลับไป ดูแผนตัวเองสักหน่อยไหม ความไม่มีวิสัยทัศน์ในระยะยาว การผัดวันประกันพรุ่งนั้นจะทำมาให้เกิดเป็นความน่าอึดอัด แล้วก็ไม่สามารถที่จะได้ในสิ่งที่เราต้องการ การที่เราติดอยู่ในสถานการณ์ใดๆที่ทำอะไรไม่ได้ มันก็ไม่ได้ทำให้มีอะไรดีขึ้นเลย เพราะฉะนั้นจงวางแผนและลงมือทำไปตามนั้น นี่ก็คือไพ่7เหรียญนะครับ ต่อมาเรามาดูไพ่8เหรียญกัน นี่มันช่วงเวลาแห่งการรับของขวัญ ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้แบบแนวตั้งนั้น จงรอได้เลย จักรวาลนั้นเห็นถึงคุณค่าในตัวคุณแล้ว และจะตอบแทนคุณด้วยปลาแอนโชวีที่แสนอร่อย จานใหญ่ จงอร่อยอร่อยกับมันเถอะ แต่ก็อย่าได้ทำตัวสบายใจเกินไป โดยเฉพาะกับความสามารถของเราตอนนี้ จงเปิดกว้างเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่จะทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จยิ่งไปกว่าเดิมอีกในอนาคต ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้แบบกลับหัวนั้น มันอาจจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า เรานั้นยังไม่พึงพอใจหรือเปล่า อาจจะเป็นเพราะว่าเรานั้นไม่ได้ตั้งเป้าหมายไปสู่จุดที่เราต้องการมันจริงๆ ความไม่สบายใจที่อยู่ภายในนั้น มันก็กำลังจะจบลงไป แต่ว่ามันต้องการการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ที่มาจากตัวเรา เพราะฉะนั้นจงค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันใช้เวลาและความทุ่มเท จงทำตัวให้น่าเชื่อถือ พึ่งพาได้ และสุดท้ายนั้นเราก็ต้องค้นหาอะไรบางอย่างที่เรานั้นมี passion เกี่ยวกับมัน นี่ก็คือไพ่8เหรียญนะครับ ต่อมาคือไพ่9เหรียญ 9เหรียญนั้นแสดงถึงความสงบและความพึงพอใจ ถูกผูกไว้เป็นเรื่องเดียวกัน มันเป็นไปได้หรือเปล่าที่เราจะมีทุกอย่างที่เราเคยใฝ่ฝันถึง ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้ในแนวตั้งนั้น เมื่อเราขยันเราก็จะได้รับรางวัล เป็นรางวัลที่มากมายเลย แต่เราเห็นเจ้ามีปีกที่อยู่ข้างๆเราหรือเปล่า นั่นคือนกที่มันกำลังจะบินหนีไป เรานั้นก็มีสิทธิ์ที่จะรู้สึกปลอดภัย แล้วก็อยู่กับสิ่งที่เราประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมาอย่างมีระเบียบวินัยนั้น ก็กำลังจะตอบแทนเราด้วยความสำเร็จมากกว่าที่เราเคยหวังไว้ซะอีก ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้แบบกลับหัวนั้น ก็หมายถึงเรานั้นพยายามมากเกินไป แล้วก็ทำให้ทุกๆอย่างนั้นมันกลายเป็นความตึงเครียด อีโก้ของเราเนี่ยมันเข้ามาควบคุมเรา ซึ่งมันทำให้เรานั้นเห็นสิ่งต่างๆไม่ชัดเจน และนำไปสู่ความเละเทะได้ จงถอยหลังออกมาสักก้าวสองก้าว แล้วก็พิจารณาใหม่ว่าเรามีสิ่งใดมากเพียงพอแล้วหรือยัง นี่ก็คือไพ่9เหรียญนะครับ ต่อมาคือไพ่10เหรียญ ไพ่10เหรียญนั้นคือรางวัล คือความสำเร็จและครอบครัวผูกพันเป็นหนึ่งเดียวกัน ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้ในแนวตั้งนั้น ความสำเร็จของเราเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นมาแบบวูบวาบ มันเป็นสิ่งที่มาจากเส้นทางอันยาวนาน และตอนนี้เราก็ได้เติมเต็มมันเรียบร้อยแล้ว จงลองสังเกตที่ประตูโค้งนี้ดูสิ นั่นคือสะพานที่แสดงถึงความเชื่อมโยง ความรัก และการให้เกียรติ เพราะฉะนั้นจงเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรี ความสัมพันธ์ที่ดีนั้นจะให้ผลตอบแทนตามเหตุผลของมันเอง เพราะฉะนั้นการเพอหรือว่าการกรนด้วยความสบายก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้แบบกลับหัวนั้น ความสัมพันธ์นั้นมันกลายเป็นเรื่องที่ยากไป แล้วมันก็อาจจะทำให้เกิดเป็นปัญหาทางการสื่อสาร มันเหนี่ยวนำการให้เกิดเป็นปัญหาขึ้นนั่นแหละ โดยเฉพาะการสื่อสารข้ามเจเนอเรชันเนี่ยยิ่งยากเลย จงอย่าให้ความเข้าใจผิดเหล่านี้เกี่ยวกับรางวัลและการเติมเต็มของแต่ละเจเนอเรชันนั้นมาทำให้เราแตกหักต่อกัน มันอาจจะหลากหลายได้สำหรับแต่ละคนในครอบครัวที่แต่ละคนนั้นจะต้องการในสิ่งที่ตัวเองเห็นที่ตัวเองมั่นหมายไว้ การโฟกัสต่อตัวเองมันก็จะทำให้เรานั้นปลีกตัวเองออกมาได้ มันยังไม่สายเกินไปนะที่จะมาจัดลำดับความสำคัญกันในตอนนี้ นี่ก็คือไพ่10เหรียญนะครับ ต่อมาคือไพ่เด็กถือเหรียญ การเริ่มต้นนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จและสิ่งดีๆที่อยู่ข้างหน้า ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้ในแนวตั้งนั้น เห็นไหมล่ะว่าเขาแก่แดดมากขนาดไหน ไพ่เด็กถือเหรียญเนี่ย มันอยากให้เรานั้นมองไปดีๆ จ้องไปลึกๆต่ออนาคตของเรา สิ่งนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการมองให้มันเกินกว่ารางวัลที่อยู่ตรงหน้านั้นไป หรือไปสู่รางวัลที่เรานั้นเอื้อมไม่ถึง การวางแผนที่ดี และการเริ่มต้นที่หนักแน่น มันจะการันตีว่าเราจะสำเร็จได้แน่นอน รูปเหรียญที่ส่องสว่างนั้น ราวกับว่ามันสะท้อนออกมาจากแสงอาทิตย์ มันก็ย้ำเตือนเราให้หาความเป็นหนึ่งเดียว ไม่เหมือนคนอื่น แล้วก็มีสีสันเกี่ยวกับตัวเราเอง และให้แสงนั้นส่องมาให้ได้ ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้แบบกลับหัวนั้น ในอีกด้านหนึ่งนั้น ความไม่ตั้งใจที่จะเรียนรู้ หรือว่าการศึกษาที่ไม่ตลอดลอดฝั่ง การไม่มีแรงผลักดัน เรื่องพวกนี้มันจะพาเราไปสู่ที่ไหนกันล่ะ แน่นอน ไม่มีที่ใดเลย ความสำเร็จหรือชัยชนะนั้น มันไม่ได้อยู่ในมือเราหรอก มันไม่ได้มีปาฏิหาริย์ แต่ความทุ่มเทถึงจะนำพาเราไปสู่ที่นั่นได้ ไม่ว่าสิ่งนี้มันจะดูน่าเบื่อขนาดไหนก็ตาม ถ้าหากเราเปิดได้อัศวินถือเหรียญนั้น ไพ่อัศวินนั้นแสดงถึงความชำนาญ ความช่ำชอง เพื่อที่จะได้รับรางวัล ได้ครอบครองมัน ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้ในแนวตั้งนั้น เราก็จะเห็นชามซีเรียล ซึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องการ แต่ว่ามันมีงานหนักที่อยู่ตรงหน้า และเราจะต้องทำมันให้ได้ เพื่อจะได้ครอบครองซีเรียลนั้น การวางแผนตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้ ความสำเร็จนั้นเป็นของเรา ผู้ที่ใจเย็นและมีความตั้งมั่นมากพอ ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้แบบกลับหัวนั้น ก็คงแปลว่าเรานั้นไม่สามารถคว้าของที่เราต้องการมาได้งั้นเหรอ ถ้าหากว่าเรารู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่เรามีในชีวิตนั้น เราก็ปรับเปลี่ยนมันสิ เราต้องทำความเข้าใจว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันไม่ได้เป็นผลลัพธ์ที่สำเร็จรูปในชั่วข้ามคืนหรอกนะ จงคิดถึงวิธีการไปถึงสิ่งที่เราต้องการนั้นใหม่ แล้วก็ทำตามนั้นซะ นี่ก็คือไพ่อัศวินถือดาบ เอ้ย อัศวินถือเหรียญ โอ้โห ไปเรื่อยเพลิน ต่อมาไพ่ราชินีเหรียญ ไพ่ราชินีเหรียญนั้นแสดงถึงคลื่นลูกใหญ่ แต่นั่นก็แน่นอน มันคือสิ่งที่เราใช้ทั้งความทุ่มเทและความเฉลียวฉลาด ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้ในแนวตั้งนั้น ไพ่ราชินีถือเหรียญเนี่ยคือสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ การ support ซึ่งกันและกัน ความแข็งแกร่ง ความรัก ความคิดสร้างสรรค์ และความประสบความสำเร็จ ซึ่งนั่นมาจากการลงมือทำจริงๆของเธอ เธอนั้นชาญฉลาด และก็พร้อมที่จะอยู่กับสิ่งสิ่งนั้น จนกว่าจะสำเร็จได้รับรางวัล ถ้าหากว่าเธอนั้นดูเหมือนจะเป็น อุดมคติมากเกินไปหรือเปล่าเมื่อได้ฟังแต่ก็เพราะว่าเธอนั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆนั่นแหละคือมาตรฐานของราชินีเหรียญถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้แบบกลับหัวนั้นในทางกลับกันเมื่อราชินีนั้นไม่มีความสุขสิ่งที่ดีสิ่งที่เธอชอบและดูจะกลับด้านกันไปหมดหรือจุดเด่นของเธอก็กลับด้วยเธอนั้นจะกลายเป็นคนโลภแล้วก็เห็นแก่ตัวและแย่ที่สุดก็คือไม่ประสบความสำเร็จรางวัลเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับวัตถุอย่างเดียวมันถึงเวลาที่เราจะต้องกลับมาใส่ใจตัวเองกันบ้างสักหน่อยแล้วการเปลี่ยนแปลงมุมมองจะทำให้สิ่งต่างๆดีขึ้นนี่ก็คือไพ่ราชินีเหรียญนะครับสุดท้ายก็คือราชาเหรียญนะครับไพ่ราชาเหรียญนั้นคือสุดยอดแห่งผู้ให้ผู้ที่มีสมาธิกับการมุ่งไปสู่ความสำเร็จและความมั่งมีถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้ในแนวตั้งนั้นไพ่พระราชาเนี่ยชอบสิ่งต่างๆที่หรูหราดูดีขึ้นเขานั้นลงมือทำเพื่อทุกสิ่งทุกอย่างจะได้มาอยู่ในเงื้อมือของเขาถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ฉลาดเท่ากับราชินีก็เถอะแต่ความมุมานะที่ยิ่งใหญ่กว่าก็จะหมายถึงรางวัลที่ยิ่งใหญ่กว่าด้วยเช่นเดียวกันรางวัลที่เป็นโถใหญ่เลยการมีมากมายเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นมันก็คือเครื่องย้ำเตือนว่าเราก็จะต้องใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้แบบกลับหัวเมื่อไพ่ใบนี้กลับหัวนั้นเหล่าขุนนางก็จะย้ำเตือนถึงความโลภและความไม่น่าเชื่อถือความทุ่มเทที่จะชนะในทุกๆอย่างเนี่ยมันจะกลายเป็นการทำลายล้างในอนาคตและสุดท้ายเราก็จะถูกควบคุมเราจะควบคุมสิ่งอื่นได้ในช่วงแรกๆแต่มันก็ไม่ได้เป็นการประสบความสำเร็จในระยะยาวแน่ๆนั่นแหละเราจะต้องกลับไปสู่หนังสือที่คลาสสิกที่สุดในตำราพิชัยสงครามอะไรต่างๆเนาะความทุ่มเทคือความสำเร็จนี่ก็คือไพ่พระราชาถือเหรียญนะครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการรีวิวไพ่แคททาโร่โดยเฉพาะคลิปนี้ที่เป็นคลิปเกี่ยวกับสำรับเหรียญหรือว่า Pentacle นั่นเองนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับโอ้โหมีตั้ง6คลิปเนี่ยก็ใคร จัดหาไพ่ชุดนี้มาเนี่ยเปิดอันนี้ก็ได้เลยครับซึ่งใครไปอ่าน manual หรือว่าหนังสือที่เป็น manual เนี่ยก็จะรู้ว่ามันก็เหมือนกันเลยนะครับก็อันนี้ก็มาอ่านมาดูให้ฟังว่าในไส้ในของมันมีอะไรกันบ้างไพ่78ใบ manual บอกถึงอะไรกันบ้างก็ฝากกันไว้เท่านี้แล้วกันนะครับหวังว่าทุกคนจะใช้ไพ่ทาโร่ทำนายโดยเฉพาะเส้นทางชีวิตของตัวเองทำนายได้ดีได้แม่นยำนะครับก็ขอฝากไว้เท่านี้แหละครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านี่ไอ้นี่แหละกลับมาเป็นไอ้นี่แหละเราจะมาทำนายโหราศาสตร์กันต่อเพราะว่าเราต้องพูดถึงดาวพฤหัสกันด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นดาวที่จะยกข้ามราศีต่อจากดาวราหูนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แหละครับทีมงานตาลทวะขอลาไปก่อนสวัสดีครับ